ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงใส่พระราชหฤทัยและให้ความสำคัญแก่พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าอย่างเท่าเทียม ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้ต้องขังในเรือนจำซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ามีจำนวนมากและมีความแออัดสูง ส่งผลให้เกิดปัญหาด้านสุขอนามัยและการรักษาพยาบาลที่ไม่เพียงพอ ด้วยเหตุนี้ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงริเริ่มโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ขึ้น เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 เพื่อแก้ปัญหาด้านสุขภาพและอนามัยของผู้ต้องขัง อันเป็นสิทธิพื้นฐานที่ทุกคนควรจะได้รับ เพื่อให้การดำเนินงานโครงการประสบผลสำเร็จตามพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะกรรมการ โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ขึ้น โดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ทรงรับเป็นองค์ประธานที่ปรึกษา และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เป็นองค์ประธานกรรมการ โดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานความช่วยเหลือ และพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 190,072,863 บาท และพระราชทานแนวทางการพัฒนามาตรฐานการรักษาพยาบาลในเรือนจำเพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างใกล้เคียงหรือเท่าเทียมกับประชาชนภายนอก ตลอดจนพระราชทานแนวทางให้จิตอาสาพระราชทานเข้าไปมีบทบาทในการช่วยเหลือด้านการแพทย์ ซึ่งแนวทางทั้งหมดของโครงการสอดคล้องกับข้อกำหนดแมนเดลาซึ่งเป็นข้อกำหนดขั้นต่ำขององค์การสหประชาชาติในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง จวบจนกระทั่งเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เพื่อพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ซึ่งถือเป็นปฐมฤกษ์ในการเริ่มโครงการอย่างเป็นทางการ ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงสานต่อและทรงงานขับเคลื่อนโครงการด้วยความใส่พระราชหฤทัยและทรงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาความเป็นอยู่และสุขอนามัยของผู้ต้องขังในเรือนจำให้ใกล้เคียงหรือเท่าเทียมกับที่ประชาชนภายนอกได้รับ โดยน้อมนำพระบรมราโชบายที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานไว้ว่า ประชาชนทุกคนไม่ว่าอยู่ในสถานะใดในประเทศไทย หากเจ็บไข้ได้ป่วยต้องให้ความช่วยเหลือ เพราะทุกคนคือคนไทยภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร การน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมาสู่การปฏิบัติอีกประการคือ การประสานการปฏิบัติระหว่างหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงยุติธรรม หน่วยงานด้านการแพทย์ทหาร ตำรวจ รวมทั้งโรงพยาบาลเอกชน เข้ามาดูแลผู้ต้องขัง นับเป็นความร่วมมือกันทางการแพทย์อย่างไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน โดยเห็นได้ชัดว่าแพทย์จากโรงพยาบาลต่างๆ แพทย์จากหน่วยงานทหารตำรวจ แพทย์จากโรงพยาบาลเอกชน และแพทย์จิตอาสา ที่แม้บางรายเกษียณอายุราชการไปแล้ว ได้เข้ามาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน เพื่อดูแลผู้ต้องขังถึงในเรือนจำ ทำให้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังออกไปรักษายังโรงพยาบาลภายนอก สำหรับการพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับสถานพยาบาลในเรือนจำ ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข รวม 37 แห่ง และพระราชทานรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่จำนวน 13 คัน ให้กับโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข นอกจากจะทำให้ผู้ต้องขังได้รับบริการด้านสุขภาพที่ดีขึ้นแล้ว เจ้าหน้าที่ยังสามารถควบคุมป้องกันผู้ต้องขังไม่ให้หลบหนี หรือทำอันตรายแก่ประชาชนภายนอกได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ประชาชนทั่วไปซึ่งได้รับบริการที่ไม่เพียงพอจากโรงพยาบาลของรัฐ ด้วยงบประมาณที่จำกัดของกระทรวงสาธารณสุข ยังได้รับประโยชน์จากการเข้าถึงเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ และรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ ซึ่งให้บริการอยู่ที่โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเพิ่มมากขึ้น ในส่วนของโรงพยาบาลบางแห่งที่มีขนาดใหญ่ มีการจัดสรรพื้นที่ในโรงพยาบาล เป็นพื้นที่ดูแลและควบคุมผู้ต้องขังที่มีอาการป่วยหนัก ซึ่งจำเป็นต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ส่งผลให้เกิดการลดปริมาณบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องไปรักษาผู้ต้องขังภายในเรือนจำ และช่วยให้สามารถให้บริการประชาชนที่เจ็บป่วยในโรงพยาบาลได้ โดยไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไปเรือนจำ พระบรมราโชบายอีกประการ ซึ่งเป็นการสร้างความยั่งยืนด้านสุขภาพให้ผู้ต้องขัง คือการให้ความรู้ด้านสุขภาพกับผู้ต้องขัง มีการพัฒนาหลักสูตรการอบรมผู้ต้องขัง การพัฒนาศักยภาพให้ผู้ต้องขังเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ เพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ และยังสร้างความภาคภูมิใจในตนเองให้กับผู้ต้องขังด้วย รวมทั้งยังมีการจัดตั้งมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข ซึ่งเป็นมุมที่ประกอบด้วยหนังสือ สื่อความรู้ด้านสุขภาพ เพื่อให้ผู้ต้องขังได้ศึกษาด้วยตนเองในยามว่าง พระบรมราโชบายที่พระราชทานแนวทางที่สำคัญอีกประการคือ การปรับปรุงสิ่งแวดล้อมในเรือนจำให้ถูกต้องตามหลักสุขอนามัยมากขึ้น มีการป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพในเรือนจำ โดยพัฒนามาตรฐานสิ่งจำเป็นของผู้ต้องขัง เช่น อาหาร ที่นอน การกำจัดขยะและสิ่งปฏิกูล ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เป็นการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคสำหรับผู้ต้องขัง อีกทั้งในสถานการณ์เฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ทำให้มีการบริหารจัดการโรคติดต่อในเรือนจำอย่างเป็นระบบ โดยการจัดให้มีแดนผู้ต้องขังใหม่ คัดกรองและกักตัวเพื่อเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในเรือนจำ ที่ผ่านมาพบผู้ต้องขังติดเชื้อเพียง 3 ราย ซึ่งเป็นการติดเชื้อจากภายนอกเรือนจำทั้งสิ้น
ตอนก่อนหน้าที่จะมีโครงการราชทัณฑ์ปันสุข เราก็ยังให้การพยาบาลได้ไม่ทั่วถึง เนื่องจากส่วนหนึ่งเองอาจจะเป็นเรื่องอัตรากำลังของพยาบาลเองที่ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ ด้านอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ต่างๆที่ทันสมัยก็ยังไม่เพียงพอ ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ต้องขังเองเขาเจ็บป่วยรุนแรงขึ้น หรือว่าเราอาจให้การรักษาพยาบาลเขาได้ไม่ทันท่วงที พอหลังจากนั้นปลายปี 2562 นะคะ ก็ทราบว่ามีโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ แล้วก็เรือนจำกลางระยองของเราได้รับเลือกให้เป็นเรือนจำที่อยู่ในโครงการนั้นนะคะ ก่อนที่จะมีโครงการท่านก็ให้มาสำรวจนะคะ ว่าเรือนจำขาดแคลนอะไร แล้วเราต้องการอะไร คือท่านพระราชทานมาให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการแล้วเราต้องใช้ได้จริงๆ ก่อนหน้าที่จะมีโครงการเรารู้สึกโดดเดี่ยว ไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาช่วยอะไรเราบ้าง แล้วก็เครื่องมืออะไรต่างๆ ถ้าไม่ได้รับพระราชทานมา เราไม่ทราบได้เลยว่าเราจะได้เครื่องมืออย่างเงี้ยมาจากที่ไหนอะค่ะ
มีโอกาสเข้าไปดูแลคนไข้ในเรือนจำมาหลายปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยก็จะมีความยากลำบากมากในการดูแลคนไข้ คือเราก็อยากจะทำให้ดีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างในเรือนจำทั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ ทั้งสภาพแวดล้อมพื้นที่ข้างในนะครับ ทั้งระบบมันก็ยังไม่ดี ก็เลยค่อนข้างจะขลุกขลักมากทีเดียวครับ แล้วก็คนไข้ก็จะไม่ค่อยได้รับการดูแลที่ต่อเนื่องแล้วก็ดีเท่าที่ควรครับ ช่วงหลังที่มีโครงการราชทัณฑ์ปันสุขของในหลวงเข้ามานะครับ ก็ทำให้ประการแรกที่เห็นชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของสภาพแวดล้อมข้างในนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพแวดล้อมสิ่ง ปลูกสร้างพื้นที่ที่เป็นสัดส่วนมากขึ้นสำหรับคนไข้นะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ในปัจจุบันนี้เนื่องจากโครงการราชทัณฑ์ปันสุขก็ทำให้มีอุปกรณ์การแพทย์เข้ามาข้างในทำให้เราสามารถดูแลคนไข้ได้อย่างทั่วถึงนะครับ เช่นเรื่องของเครื่องตรวจคลื่นหัวใจนะครับ เรื่องของอุปกรณ์การตรวจตา slit lamp นะครับ แล้วก็เรื่องของการเอ็กซเรย์ซึ่งก็จะมีประโยชน์มากนะครับ
ผมได้มีอาการหอบรุนแรงมากกำเริบขึ้นในห้องขัง เขาก็เลยส่งตัวผมเนี่ยมารักษาตัวที่สถานพยาบาลแห่งนี้ ผมได้รักษาการพยาบาลโดยการฉีดยา แล้วก็พ่นยา พ่นเข้าไปได้สักพักหนึ่ง อาการมันจะเริ่มดีขึ้น แต่ดีขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งครั้งที่2ในปี 2563 เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เอง ผมเป็นหอบอีก อาการเดียวกันเลยและแรงมาก แต่ครั้งนี้ก่อนที่ผมจะเริ่มพ่นยาเนี่ย ผมได้สังเกตเห็นว่ามีเครื่อง พ่นยาตัวใหม่ ผมได้ลมควันเข้าไป ครั้งแรกเลยที่เราได้สูดดมเข้าไปเนี่ย มันรู้สึกว่าฝอยละอองของเครื่องของยาที่อยู่ในเครื่องอ่ะ มันเต็มปอดเรามาก ซึ่งเรา อาการหอบที่เราหนักๆเนี่ย ประมาณ 2-3 ครั้งหลังจากที่หายใจเข้าไปเนี่ย มันดีขึ้น เร็วกว่าครั้งแรกที่เราเคยมารักษา มีความรู้สึกว่า ท่านทรงห่วงใยพวกผมมาก ท่านทรงห่วงใยพวกเราเท่าเทียมกับบุคคลภายนอกเลยไม่ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันพูดไม่ถูก มันทำให้ผมรู้สึกซาบซึ้งในน้ำพระทัยของท่านมาก ที่ท่านทรงเมตตาพวกผม กับเพื่อนผู้ต้องขังทุกคนครับ
เมื่อก่อนในการรักษาฟันผมต้องรอไปถึง 4 เดือน เพื่อจะให้มีโครงการพอสวเข้ามาทำการรักษา แต่ก่อนไม่มีอะไรเลยห้องทำฟันไม่มี เตียง จะเป็นเตียงแบบถอนฟันเตียงสนาม พอมีโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเข้ามาก็มี ทุกอย่างปรับเปลี่ยนใหม่หมด จากเมื่อก่อนผมปวดฟัน ผมต้องรอเวลาถึง 4 ถึง 10 เดือน แต่ตอนนี้ไม่ต้องครับ เพียงแค่เราแจ้งอสรจ ในภาย 1 ถึง 2 อาทิตย์ เราจะได้รับการรักษา ผู้คนอย่างพวกผมเนี่ยเหมือนคนที่ถูกลืมไปแล้ว จากโลกภายนอก แต่พระองค์ทรงเห็นครับ ทรงเห็นความสำคัญของพวกผมให้โอกาสทางการแพทย์ทางการรักษาของพวกผม ขอขอบคุณพระองค์ที่ไม่ทอดทิ้งเรา ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญครับ
โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อกำเนิดจากน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยต่อพระสกนิกรปวงชนชาวไทยทั่วทุกคนในผืนแผ่นดิน ให้ได้รับการดูแลอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน บนพื้นฐานของหลักมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชน 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เนื่องในโอกาสการน้อมนำพระบรมราโชบาย และการดำเนินงานของโครงการเวียนมาบรรจบครบรอบ1 ปี นับเป็นเพียงการเริ่มต้นการให้ความช่วยเหลือผู้ต้องขังในเรือนจำ แต่ก้าวต่อไปของโครงการยังคงเดินหน้าและขยายความช่วยเหลือไปยังผู้ด้อยโอกาสในกระบวนการยุติธรรม และผู้ก้าวพลาดที่เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้ที่ก้าวพลาดสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้กลับตัวเป็นพลเมืองและกำลังสำคัญของสังคมไทยต่อไป